เวลาเราพูดถึงการเกษียณอายุในความหมายเดิมเนี่ยนะฮะ มันคือการ หยุดทำงานใช่ไหมเราก็มาใช้ชีวิต ที่เหลืออยู่เนี่ยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพูดถึงชีวิตหลังจากเราหยุดทำงานหยุดสร้างรายได้หมดทุกช่องทางอ่ะมันไม่แบนเหมือนสมัยก่อนเพราะว่า คือตอนนี้แผนการเกษียณเนี่ยมันสามารถทำได้หลายเลเวลหมายความว่าคุณสามารถมีรายได้ บ้างก็ยังได้อยู่ไม่เลยก็ได้นะฮะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนไม่ว่าจะเกษียณวัยเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยการใช้ชีวิตหลังเกษียณของแต่ละคนจะมีความสุขได้เนี่ยนะฮะจำเป็นจะต้องมีฐานะทางการเงินเพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะครับ คุณซาเมียบอกว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยหากเราไม่เตรียมการ วางแผนการเงินที่ดีพอแล้วไปหวังเอาว่าเดี๋ยวมันจะดีตอนหลังเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณซาเมียบอกว่าแต่ละคนมีเป้าหมายแตกต่างกันออกไปแต่เมื่อมีเป้าหมายแล้วก็ต้องวางแผนให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้วยยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคนนึงอายุ50ซึ่งอาจจะยังไม่มีบ้านเมื่อใกล้เกษียณเนี่ย อาจจะอยากซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับก็ต้องวางแผน หน้าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่นานเนี่ยจะต้องทำงานยังไงให้เพียงพอ กับการเก็บค่าผ่อนบ้านหลังจากเกษียณอายุไปแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องคำนึงถึงการวางแผนการเงินเพื่อชีวิตหลังเกษียณว่าภาระเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะครับหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เงินสมมติซื้ออาหารมื้อละ100บาทได้นะครับแต่25ปีต่อจากนี้เนี่ย อาหารมื้อนึงมันอาจจะเป็น500ละนะไอ้ที่เคยซื้อได้100เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการคำนวณเรื่องเงินเฟ้อก็สำคัญนะครับขณะเดียวกันคนโสดกับคนที่แต่งงานมีครอบครัวเนี่ย แผนการเงินของ2กลุ่มนี้ย่อมแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับคนโสดคือคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวหลังจากเกษียณนะครับจึงต้องให้ความสำคัญกับการออมเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินโดยเฉพาะเรื่องพวกค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพแล้วก็พยาบาลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ แน่นอนคนที่มีลูกก็จะต้องวางแผนอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการลงทุนนะฮะคุณซาเมียบอกว่าการลงทุนในยุคหลังๆมานี้เนี่ยนะฮะมันจะไปคำนึงถึงสินทรัพย์ในรูปแบบเดิมอาจจะไม่ได้ละนะครับแล้วก็คำว่าเสี่ยงน้อยเนี่ยนะฮะมันก็มี definition ที่แตกต่างกันออกไปสมัยก่อนเราพูดถึงพันธบัตรเสี่ยงน้อยใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้นะฮะคำว่าเสี่ยงน้อยคืออะไรต้องมานั่งคิดจริงๆทุกวันนี้เนี่ยการลงทุนเนี่ยมันลงทุนง่ายนะครับเราก็สามารถลงทุนผ่านนู่นผ่านนี่ได้ ใช้มือถือลงทุนก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้คุณสามารถกดซื้อหุ้นต่างประเทศ ผ่านแอปพลิเคชันนะฮะแบบง่ายๆเลยซึ่งปกติสมัยก่อนก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้เนี่ยนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะสามารถบอกได้ว่าการลงทุนเนี่ยมันมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่คุณซาเมียเขาบอกก็คือว่า ต้องเสพข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณนะครับและเราไม่สามารถรู้เลยว่าข้อมูลที่เราดูอยู่ตอนนี้นะฮะมันถูกหรือผิดนะครับไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามนะฮะโอเคคนที่น่าเชื่อถือสูงหน่อยก็อาจจะมีแนวโน้มจะถูกมากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกเสมอไปนะครับทุกวันนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สังเกตดูนะฮะว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนหลีกเลี่ยงนะฮะคือการฟันธงกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆเพราะว่า มันฟันธงยากขึ้นอะเอาจริงๆนะฮะ สถานการณ์โลกมันเป็นแบบนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆเพราะว่า มันต้องใช้เวลานานอะกว่าแผนแล้วมันจะสำเร็จนะครับถ้ายิ่งทำช้ายิ่งตัวเลือกน้อยลงความยากเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราคงไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะฮะ